สวัสดีครับ มาทำไข่เจียวใส่แหนมกันนะครับ ก็มีแหนมมีไข่นะครับ แล้วก็มี พริกไทย ผักชีฝรั่ง คนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเราก็ค่อยเทไข่ลงไปครับ ไข่จะฟู โอ้ผมลืมบอกไปต้องใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ มันจะช่วยให้ไข่ฟูและไข่กรอบ อันนี้คุณแม่ของผมบอกมานะครับ อันนี้ทำกินอยู่ห้องสบายๆนะครับ พอร้อนปุ๊บเราก็ค่อยๆกลับสองครั้งพอนะครับ เพราะว่า แหนมมันจะอร่อยอยู่แล้วเนี่ยครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ น่ากินไหมครับ อย่าลืมลองทำดูกันนะครับ ทำง่ายๆครับ อย่าไปซีเรียสครับ ของกิน เราชอบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ